บทพิจารณากาย 6 ขั้นตอน 1. หมดลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากกัน เราก็ขาดการรับรู้ทุกส่วนทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มนอนราบไปกับแผ่นดิน กำหนดความคิด ยกเรื่องของร่างกายที่นอนราบไปกับแผ่นดินขึ้นมาสู่การพิจารณา 2. น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟแยกออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงประกอบรวมกันอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนราบไปกับแผ่นดินนานหลายๆวัน น้ำจะเริ่มดันดินออกมา ร่างกายก็จะบวม พอง ขึ้นอืด เขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาบวมพองชี้ชูชันขึ้น 3. ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่างกาย น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือด ก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยที่ปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น 4. น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือด ไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่า และอวัยวะส่วนอื่นๆ ก็เข้าสู่สภาพย่อยสลายลงสู่ดิน 5. ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา กระดูกทั้งโครงที่ไม่มีเนื้อเหลือติดอยู่ หลุดแยกออกจากกันทุกส่วน 6. กระดูกสลายลงสู่ดิน พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุ กร่อน ทั่วทั้งโครง แล้วพิจารณาเห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน โดยพิจารณาเทียบเคียงให้จิตเห็นว่า ดินกับร่างกายของเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายของเรากับดินก็เป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจบถึงขั้นตอนที่ 6 แล้ว ก็ให้กลับไปเริ่มต้นพิจารณาขั้นตอนที่ 1 อีก ทำซ้ำหลายๆรอบ จนจิตเกิดการยอมรับว่ากายของเราคือธาตุสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ตามความเป็นจริง